ใส่สตอลงไปนะครับ คือผัดแป๊บเดียวนะครับ ให้พอสตอมันสะดุ้งแล้วสตอของเราเนี่ยมันก็จะสีแบบ เขียวๆสวยๆน่ากินแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย เจียวหอมแดงนะครับให้มัน มีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ ตัวหอมแดงนี้เนี่ยจะช่วยดับกลิ่นกะปิให้มันจางลงด้วยนะครับ พอหอมแดงนะครับเริ่มส่งกลิ่นหอมนะครับ ผมก็จะใส่กะปิกับ พริกนะครับแล้วก็กระเทียมที่โขลกไว้ลงไปนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ พอทุกอย่างเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับผมจะใส่หมูบดหรือว่าหมูสับลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยน้ำซุปนะครับ หรือใครจะใส่น้ำเปล่าก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับพอหมูเริ่มสุกผมจะใส่กุ้งนะครับ อย่าใส่กุ้งไปผัดตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าจะทำให้ กุ้งนะครับสุกเกินไปแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ อย่าลืมชิมรสก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่ออย่าลืมว่าตัว กะปินะครับ มันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เราใส่น้ำปลาไปอีกเนี่ยมันจะเค็มเกินไปนะครับ แนะนำให้ ชิมก่อนแล้วก็ค่อยปรุงนะครับ อันนี้กะปิของผมมันจะมีรสชาติออกหวานๆนะครับ ผมก็จะใส่ซอสหอยนางรมเพิ่มนะครับ ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ลองกะกะดูนะครับ ถ้าน้ำมันน้อยไปเราก็เติมน้ำได้นะครับ พอเราผัดไปสักพักนะครับ กุ้งเริ่มสุกนะครับ ผมก็จะใส่ตะไคร้ซอยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ใส่สตอลงไปนะครับ ปรุงรสให้เราได้ที่ก่อนนะครับ ถ้าได้รสชาติที่เราชอบแล้วเราค่อย ใส่สตอเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ากุ้งเนี่ยให้มันสุกพอดีพอดีนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมาก แล้วก็ผัดแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแรงนะครับ คือผัดแป๊บเดียวนะครับ ให้พอสตอมันสะดุ้งแล้วสตอของเราเนี่ยมันก็จะสีแบบ เขียวๆสวยๆน่ากินแบบนี้เลยนะครับนะ อ่านี่ แค่นี้เราก็ ปิดไฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสตอผัดกะปิใส่หมูสับกับกุ้งนะครับต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆใครชอบกินสตอนะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับสูตรนี้น่ะ สีสันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากแต่รสชาติเนี่ยเข้มข้นมากๆครับเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ หอมๆเลย ชิมดูนะ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆนะครับสังเกตว่าผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับแต่ว่าได้ความหวานหนึ่งคือได้ความหวานจากเนื้อกุ้งนะครับแล้วก็ตัวกะปิที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีความหวานนิดๆนะครับทำให้ ผัดกะปิจานนี้เนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับแล้วก็ความเค็มที่ใส่ไปเนี่ยก็พอดีมากๆมีรสชาติเผ็ดๆมีกลิ่นหอมนะครับ กุ้งเนี่ยสุกเด้งกำลังดีนะครับหมูสับก็แบบเข้ากับตัวซอสได้ดีมากๆนะครับนะใครชอบ ผัดสตอเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับทำง่ายมากๆนะครับ นะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ